อีอย่าอย่าอย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้อง <laughs> เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวของแขกนะน่ะของแขกนะน่ะ เดี๋ยวคืนนี้ได้แย่งกันเดี๋ยวคืนนี้แย่ง ได้แย่งกัน พี่อี <laughs> หนูจะเล่นด้วยเหรอฮะหนูเล่นด้วยนี่ลูกฮะจะเล่นด้วยเหรอเล่นตุ๊กตาเป็นเหรอเราอะ เล่นตุ๊กตาเป็นเหรอเราเนี่ย ใครมาแล้วโอ้ยพ่อมาแล้วเฮ้ยพ่อมาแล้วเอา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 ดีใจเอาดีใจเอาดีใจ เอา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  นั่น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 ดีใจเอาดีใจ <laughs> เอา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 ไปด้วยเอา <laughs> โอ้ยเนาะ ระวังรถระวังรถ วิ่งไปแล้วนะ วิ่งไปละ พ่อมาดีใจ พ่อมาดีใจ ระวังรถลูกระวังรถแล้ว ชามาตุ๊กตาหนูแล้ว ชามาตุ๊กตาหนูแล้วนู่น ป้าหนึ่ง ไปหยอกกันอยู่นู่น เดี๋ยวตามไปก่อนนี่นะคะเดี๋ยวกำลังจะตามเอาตุ๊กตาไปให้เอานี่ตุ๊กตาลูกมาอ่ะ เอา เอา เล่นอยู่ในนี้แหละลูกเล่นอยู่ในนี้แหละ ในนี้แหละโล่ง อย่าไปตรงถนนไม่ไปไม่ไปไม่ไป นี่เห็นไหมนี่ เอฟ ซี เขาดูอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อะไรเร็ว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 ไปเอาไปเก็บแล้วดูนะคะนี่ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับกล้วยแขกกับ เอ่อกล้วยฉาบนะครับ ดูซิกำลังแย่งตุ๊กตากัน อย่าเดี๋ยวมันขาดเด้อลูกเดี๋ยวมันขาดเด้อเดี๋ยวคืนนี้ไม่มีอะไรกอดเด้อ เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีอะไรกอดเด้อ <laughs> เล่นกัน เวลามีสองตัวก็ แย่งกันเหมือนเดิม มีตัวเดียวก็แย่งกันสนุกดี ช่วงนี้ประมาณเอ่อค่ำแล้วนะคะประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเกือบทุ่มหนึ่งแล้วที่ต่างจังหวัดนะคะก็นี่ค่ะบรรยากาศนะคะบรรยากาศต่างจังหวัด ทุ่มหนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ นี่พี่โจอี้พี่โจอี้พี่แดงมานี่แล้วพี่แดงเร็ว พี่โจอี้ก็มาเล่นกับน้องด้วย พี่โจอี้ก็มาเล่นกับน้องด้วยเฮ้ยขาดหมดแล้วขาดหมดแล้วไปเก็บเร็ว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 ขาดมาแล้วขาดมาแล้วสงสารสงสารพี่หมาน่ะ สงสารพี่หมาน่ะ ดูดิโอ้ โอ้ยนู่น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 สวัสดีครับสวัสดีครับดูโอ้ย ดูดิ ดูดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี เข้ามาเข้ามาดูหนูนะลูกเห็นไหมนะ เห็นไหมนะ โอ้ มึนมากเลยพวกเองเนี่ยแสบจริงๆ เอ้ขาดแล้วขาดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวแม่จะไปเก็บละอันนี้เลยมานี่เลยมานี่เลยดูไม่ยอม ขังจังหวัดไหนครับบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์ น้องๆอยู่บุรีรัมย์นะคะ มันไม่ดูดิดูเนี่ยมันขาดหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมอุ้ยนู่นไปกินข้าวแล้วไปกินข้าวเร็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 วน้องพี่ดิหิวข้าวแล้วพี่ดิหิวข้าวแล้วเร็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 ว ดูสิดูสิดูสิ ไม่ยอม จะเล่นกัน โตเป็นหนุ่มแล้วยังเล่นตุ๊กตากันอยู่ ดูดิ ยังแย่งตุ๊กตากันอยู่เลยเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวเร็วเร็วเร็ว ช่วงนี้จะพาออกมาเดินเล่นนะคะออกมาเดินเล่นเพราะว่า เอ่อ ประมาณสี่ห้าโมงประมาณนี้ก็ก็จะมีสุนัขข้างบ้านนะคะก็กลัวจะกัดกันก็ไม่กล้าพาออกมา ตอนนี้ก็ออกมาเล่นได้นะคะ ดูสิ เล่นกัน โอ้ยหนูมันขาดแล้ว ไหนมาดูดิไหนดิไปกลับบ้านเร็ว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 ดูฉาบไม่ยอมฉาบไม่ยอมเอาเอาไปเล่นที่บ้านเร็วเร็วฉาบไปเล่นที่บ้านเอากลับบ้านเร็วกลับบ้านเอากลับบ้านเร็วเร็ว เอากลับบ้านเร็วลูกไปเร็วมาเร็ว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 มาเร็วเอากลับบ้านเร็ว เร็วเอากลับบ้าน แย่งกันแย่งกัน เร็วเอากลับบ้านเร็ว มืดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมืดแล้วเนี่ย มืดแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่ มืดแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ยตัวดำด้วยนะเห็นไหมนะตัวดำด้วย เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้โหกัดหัวกัดหางสงสารนะเนี่ย ชอบ เจ้าแขกตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้ เป็นหนุ่ม ตัวใหญ่ เล่นกัน ตุ๊กตามีเยอะนะคะ แต่ว่าก็ พังหมดไปหลายตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวสุดท้ายที่ให้เล่นก็จะมีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นของพี่ดิ๊ก อันนั้นก็ไปแอบกัดจมูกตุ๊กตาของพี่ดิ๊กจนแหว่ง นะคะ เนี่ย อันนี้ก็ ดูนะนี่ พากันเล่น ช่วงนี้พักกะลามาเล่นตุ๊กตาแทน พักกะลามาเล่นตุ๊กตาแทน เดี๋ยวจะพาเข้าบ้านแล้วนะคะ มืดแล้ว สวัสดีค่ะพี่ปัญญา สวัสดีค่ะพี่อะตอม สวัสดีค่ะพี่ทานทิพย์ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามา เอ่อ รับชมเด็กๆนะคะ ตอนนี้แม่ออยก็พามาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่น ข้างๆบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ค่ำละ ค่ำแล้ว เนี่ย เปิดไฟนิดนึง ให้เห็น โอ้ยหนูเอ้ย สงสารดิลูก ไปเร็ว สงสารเลย เออ กลับมาแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว เอากลับบ้านแล้วนะ อึ๊บ <laughs> เจ้าฉาไม่ยอม โอ้ยเจ้า โอ้ยเจ้าฉา โอ้ย เอ็งนี่ก็โนะ หนูดิไม่ยอม ดูสิ ดูสิ โอ้ยแม่ไปก่อนเด้อ แม่ไปก่อนเด้อ เข้าบ้านก่อนเด้อ เข้าบ้านก่อนเด้อ เจ้าฉาบตัวใหญ่นะคะ เวลาเล่นต้องระวัง เพราะว่าเวลาเขาตะครุบเราทีนึงนี่เราล้มเลยนะคะ ล้มเลย เพราะว่าน้องตัวใหญ่ บางทีเผลอๆมาแบบ แบบว่าแบบ แบบบอกว่าเฮ้ยคิดถึงแม่อะไรประมาณนี้แม่มาแล้วดีใจ เข้ามาตะครุบเราบางทีถ้าเราไม่ทันตั้งตัวนี่ล้มเลย ทั้งสองเลยนะคะ ทั้งเจ้าแขกแล้วก็เจ้าฉาบนะคะ เวลาเขาดีใจเขาจะ ชอบแบบ แบบ กระโดดใส่เรานะคะ กระโดดใส่เราบางทีเราเผลอ ก็เลยต้องบอกยายว่ายายต้องระวังด้วย เพราะว่ายายหัวเข่าไม่ดีนะคะ เวลายายเดิน นะคะ เวลายายเดินแบบเนี้ย แล้ว เอ่อ เด็กๆมาเขาวิ่งชนแบบนี้ยายก็จะล้มได้ เพราะเขาตัวใหญ่ อืม เล่นกัน ดึกๆดื่นๆสี่ห้าทุ่มก็ยังหยอกกันอยู่นะคะ ยังหยอกกันอยู่ บางทีเที่ยงคืนยังหยอกกันยังไม่นอนเลย ไปแล้ว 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 เนี่ยดูสิ จะทำให้ขาดเนี่ยดูดิ แม่ดูดิ มันจะขาดไหมเนี่ย มันจะขาดไหมอ่ะ อย่าดึงเดี๋ยวมันขาด แขกเน่แม่บอกอย่ากัดน้อง ไปเลย อย่ากัดน้อง ไหนไหน นู่นพี่แดงมาแล้ว นู่นพี่ดิ๊กมาแล้ว ดิ๊กจัดการแล้ว พี่ดิ๊ก พี่ดิ๊กจัดการแล้ว พี่ดิ๊กจัดการ พี่ดิ๊กจัดการฉาบเร็ว พี่ดิ๊กจัด พี่ดิ๊กจัดการแล้วฉาบเร็ว <laughs> ดิ๊กจัดการฉาบแล้ว ดิ๊กเร็ว ดิ๊กเร็ว ดิ๊กมาจัดการบักฉาบเร็ว นี่ค่ะพี่ดิ๊ก เอวบางร่างเล็ก พี่ดิ๊กเอวบางร่างเล็ก <laughs> ระวังเลขคุเด้อ <laughs> เดี๋ยวจับไปเลขคุก่อนเด้อนี่ดื้อใครบอกดื้อจะจับเลขคุก่อนแล้วนี่คนละข้างนี่ฮะเลขคุคนละข้างนี่เลขคุตักน้ำนี่ฮะหุยหุย ขาด ขาด เร็วๆกลับบ้านไม่เอาพอแล้ว พอแล้ว กลับบ้าน ไม่เอาฉาบ <laughs> มาเร็วอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บ อุ๊บโอ้ยโอ้ย เอาอุ้ยดูดิ อ่ะโอเคโอเค อ่ะไปเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะจบไลฟ์แล้ว โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ออยจะพาเด็กๆเข้าบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอาตุ๊กตาเก็บก่อนไม่งั้นแบบพังแน่ <laughs> เจอกันใหม่นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วโอ้ยเด็กดื้อเด็กแสบเร็ว